มาดีกว่าที่จริงเล่นมาแล้วครึ่งนึง นี่ข้างล่างโคตรไกล ก็เลยขี้เกียจเล่นให้ดู ก็ไม่แล้ว ใกล้ๆหน่อย ได้ยินเสียง ชัดแจ๋ว ไปไงต่อเนี่ยตัวเนี้ยยังงงอยู่ ต้องปีน ตัวอะไร แล้วต้องยังไง อ๋อ ตรงนี้ วิ่ง Hurry up ในโรบอก เช่นเดิม อีกแล้ว ปั้นอะไรวะเนี่ย ฮะ นี่คืออะไร โอเค ไปต่อ ความเร็วรวดรวดเร็ว มาละ มาถึงละ อย่าตกนะ ตกคือจบ โอ้ my god จบคือตกตก ตกคือจบคลิป ทันที เฮ้ย ไปทางไหน ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูก ไม่ถูก ไปผิดทาง ว้ายอย่าตก อย่าตก โอเค ตกคือจบคลิปทันที สิบ ไป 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 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ตาย ตาย ตายเข้าไป เอ้า แล้วไงต่อ ก็ต้องลงไปตรงนี้ อ๋อ เข้าใจพัซเซิลอย่าง ไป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 ขึ้นไปขึ้นไป ถึงแล้ว ถึงด้านบนแล้ว ก็ไม่ยากนี่หว่า โอ้ยช้าง มันจะฟิตไหมน่ะ ฟิตเป็นควาย เฮ้ย นี่แหละความเป็นไทย ก็บ้าแล้ว ขี่หน่อยนะ โอ้ย เดี๋ยวลองดูกัน โอ้ย ขี่ช้างครั้งแรกของผมเอง ทำไมงาเป็นนี้ล่ะ งางอน ฉันอยู่ที่ไหน ไปกันต่อ น่าจะตรงนี้แหละมั้ง เฮ้ย ใครวะเนี่ย ใครล่ะ ฮัลโหล ว้าว โคตรดีเลยครับ กำจัด ทุกสิ่งอย่างในตอนนี้ครับท่านผู้ชม ว้าว สุดยอดเลย เย้ ฮึบ กระโดด ว้าวโคตรสูงเลย วิ่งกันต่อ ยาวๆไป ห้ามตก ห้ามตก ตกคือจบคลิป ตกคือจบคลิป เมาส์ไอ้ไม้ไม่ตรง ต้องปรับ เฮ้ย มาละ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอ้ตก โอ้ยยังไม่ตก ยังไม่ตก ตกแล้ว ตกแล้ว